ป้าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ซุปดอกผักขี้เหล็ก
ซุปดอกผักขี้เหล็กจ้ะ
เออ
มาเบิ่งวิธีซุปดอก อันนี้หยังต้มปลาทูก่อนบ่ ซุปดอกผักขี้เหล็ก ใส่หยังแหน่
เออใบขิง
ใบขิง ขิงหยัง
ไปคน ขิงใบไผ่เขาเอิ้น
โอ้ ขิงใบไผ่ โอ้ โอ้ หอม ขิงใบไผ่ มันพิเศษหม่องหม่องใด
กิน กินมัน
กิน โอ้ ใส่ซุปดอกผักขี้เหล็ก บักพริกนี่ขั่ว อืม ขั่วสุก
นี่ นี่เขามาต้ม
โอ้ อันนี้ดอกผักขี้เหล็ก
อืม อืม
โอ
อืม้ ต้มมันจืด
ต้มต้มแบบสุกบ่ป้า
เออ ต้ม
อืม อันนี้ผักกินกับเนาะ ดอกซุปดอกผักขี้เหล็ก ปกติตะกี้เขาตำปูใส่เนาะ น้ำหน้าน้ำทางนะฝนตกนะเขาจับปูนะ
ปูนาเนาะ
เออ ดอกผักขี้เหล็ก เอามาต้มค่ะพี่น้องค่ะ ต้มแบบเด็ดตาดอกเลยแม่นบ่ เอาตาดอกเลยบ่มีใบเลยแม่นบ่ ดอกล้วนๆ เป็นตาแซ่บแต่ซุปใส่อั่นปลาทู คือพ่อตะกี้น้อยๆเด้
ไปปลาทูเนาะ
อั่น
ไปถอยก่อน
ปูนะฝนตกยามนี้เนาะยามเขางามเนาะ ปูปูมันขึ้นนำทางนะเวลาเฮาอั่น ไปนาย่างนำทางนะ ใบใบขิงไผ่ มันเป็นต้นจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ต้นขิงไผ่ค่ะ ต้นขิงไผ่ปลูกไว้บ้านใส่กระถางไว้ค่ะ อยากกินก็มาเด็ดเอานะคะ ไม่ต้องซื้อ บ้านเฮามี บ้านเฮามีหยังแหน่ อันนี้ต้น ต้นขมิ้น ขมิ้นพู้นนะบักงาม ปลูกใส่กระถางไว้ ขมิ้น ตะไคร้ มะนาว มะนาวใบเยอะไปหน่อย แต่ก็มีลูกอยู่จ้ะ ของกินที่ไม่ต้องซื้อบ้านเรามีหมดเลย ขมิ้น ผักแป้น ขัวใส่ไข่ ขัวใส่ไข่ไม่ต้องไปซื้อ อืม ประหยัดเงิน เศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นกระชาย รอบบ้าน มะนาว ลูกอ้นต้นเอ็นเต้น กะเพราจ้ะ รอบบ้าน มะนาว ไม่ต้องไปซื้อเลย อยู่เมืองนอกมันแพงแพง แต่ว่า มาอยู่บ้านเฮานี่มีสุแนวนี่จ้ะพี่น้อง เกือบทุกอย่างยังแต่บักบักพริกปลูกแล้ว บ่ได้ปลูก ดอกแต่ว่ามันเกิดเองเวลาเฮากินเนาะอันนี้ต้นบักฮุง น้ำหลายเกินไปมันสิเหลืองตายแล้วต้นนี้ อันนั้นผักขาชะอม อันนี้ป่ากล้วย บริเวณบ้านยายตา กล้วยเครือนี่สิได้ใส่ บุญข้าวสากพอดีบุญข้าวสากอาทิตย์หน้า อันนี้ข้างบักบวบ อืมกำลังสวย ใส่แกงเห็ดเผิงหวานเอามาจากนอร์เวย์พอดี ดอกสวยๆ ผักตำลึง โอ้ยยอดตำลึงไหมพี่น้อง ทำหมูบะช่อกิน พุ่นน่ะ <coughs> อันนั้นก็ต้นนี้บักนี่ต้นบักฮุง บ้านนอกเขาเป็นสิเหรอจ้ะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา ใส่กระถางไว้ นั่นต้นมะเขือ ต้นบอนสีสีสวยๆ อันนี้ไว้ถ้าเฮ็ดแนวจ้ะ พี่น้องว่ามัน พอเม็ดหนึ่งบ่พุ่นน่ะ บักบวบ หอม อันนี้นี่จงไว้เฮ็ดแนว ยาวคักบ่ กุหลาบสวยๆ กลิ่นหอมหอม ดมก่อน อืม หอมชื่นใจ
กระทะห่างไทย
กระทะห้างเขาก็ใส่ข้างหนึ่ง
เขาสิหัวขวน
ยันเพิ่นหัวขวนติ
อืม หมู่มึงมึงมันสิหัวขวน
บ่หัวดอก ดีกว่าทิ้งเด้กระทะเป็นหูแล้วใส่งานใส่งานมาจากปีแล้วประตูกระทะน้อยนี่
โอ้ยจะบ่ค่อยลืม
บ่แม่นตั้งแต่สมัยเขาเป็นสาวสำน้อยพุ่นบ่
อืม หลายคนนั้นพุ่นล่ะไปเห็นเลย
อันนี้พี่สาวยายตาค่ะ พี่สาวใหญ่อยู่กับอีเมีย เวลายายตาอยู่เมืองนอกก็ยายนี่ล่ะเป็นผู้ดูแลอีเมีย หกสิบเจ็ดปีนี้เนาะ
อืม
ยายตาห้าสิบเจ็ดเกิดก่อนยายตาสิบปี พี่ชายผู้หนึ่งมีผู้เดียวก็ไหลตายซะ <laughs> ตั้งแต่สี่สิบ มันเฝ้าให้มันไปก่อน อื
ไปก่อนหมู่
มแนวขัวไหม ขัวจะมาเป็นหูใส่งานหนักละ
ใช้งานหลายจะว่าคุ้ม จะว่าเหลือใช้เหลือสอย บางคนเขาถิ่มเป็นของห้างไปแล้วล่ะ
จะว่าได้ใส่ทางข้าง
<laughs> เขาถิ่มเป็นของห้างไปแล้วปานเนี่ยแต่ว่าเฮียนนี่ใส่อยู่
แม่น
<laughs>
วันนี้เราเอาไปเฮ็ดหยังตำติ
ต้มใส่ปลาทูเด้ป่นเป็นป่นเด้จ้า
โอ้เฮ็ดปลาทูก่อนเนาะ
แม่น
ตำเป็นป่นปลาทูก่อน
แม่น
อืม ตำเป็นผู้
ป่นก่อน
ตำก่อนจังเอามาสูบที่หลัง
แม่น
ตักออกใส่ถ้วยไว้ซะก่อนมันบ่เฮาจังเฮาจังตำ
แม่น เออเฮ็ดป่นไว้
ตำขี้เหล็กต่างหากแล้วยามนั้นจังเอาบักกัน ป่นมาใส่ที่หลังจังใส่แต่งเครื่องปรุงมันบ่
เอาป่นเอาป่นลงเลยอืมแม่น
ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กตากแดด อันนี้ผักกับเอามาจากป่ากล้วยเฮาอยู่นาก็มีป่ากล้วย อันนี้พาออกกินกับเลยพาเครื่องเดียวพอเนาะที่เฮาได้แกงใส่อย่างอื่น แกงใส่ปลาย่างเป็นซั่นเนาะป้า
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจังซื้อ ปลามาย่างกินแล้วก็แกงใส่ แกงปีใส่ปลาย่างแซ่บเด้ เรียบร้อยต้มปลาทูรอตำ ยกขึ้น โอ้เรียบร้อยโอ้กระเทียมเมื่อกี้เตี่ย
บ่
อ๋อมันได้บูด
อืม
ย่านมันบูด ต้องจี ตำกระเทียมไปตำบักพริกอันนี้บักพริกเขาขัวแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม
แกะปลาทูใส่บัดนี้
ใบขิง
พอสำนี้ก็พอ ใส่ใบขิงแค่นี้แหละอันนี้เป็นน้ำปลาแดกเนาะเขาต้มใส่น้ำปลาแดก
อืม
ปลาแดกต้มใส่ปลาร้าปลาร้า นะแกะใส่นี่ แกะปลาทูตำก่อน ขั้นตอนมัน ใส่นี่ เอาปลาทูออกจากน้ำ เออเอาปลาทูออกจากน้ำมาใส่นี่มันจังแกะง่าย มันจังบ่ลุยน้ำอืมนะ
อืม อืม พอ
อืมนั่นนั่นแหละจัดไป
เอาก้างออกตัว
<laughs> เอากลางออกตัวติ อืมแกะปลาทู คือสิมันดีเนาะปลาทูน่ะเนาะ ปลาทูไอ้กันดารติปลาทูใส่
บ่ปลาทูเพิ่ม
โอ้ปลาทูลานค้าเพิ่นทอดไปแล้วบ่
แม่น
อืม อยู่บ้านหนองโนมี มี
อืม
ตลาดนัดทุกจันทร์พุธศุกร์เนาะมื้อนี้ตลาดเนาะป้าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ตลาดนัดบ้านหนองโนใหญ่ใหญ่เดะทางอื่นก็มาซื้อ
แม่น
หลายอืม
บ้านอื่นก็มาหลาย บ้านอื่นก็มาหลายแล้วเดี๋ยวนี้แม่ค้าขาจรทางอื่นเขาก็มา
แม่น แม่น แม่ค้าในเมืองก็ออกมาขายบ้านเฮานี่
เบิ่ง แม่น
คักค่ะบ่
ตำแล้วบัดนี้
ตำ
อ่า
อืมตำบัดนี้ เอามันแตกๆป้ามันยังเป็นก้อนนั่นบ่
อืม
ตำปลาทูก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ตำเป็นป่นก่อนคือเป็นตะเผ็ดแท้ป้า สีสัน <laughs> ปกติก็เอิ้นเอี้ยล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้มันในเป็นป้าของอัน
โอ้
น้องสาวอัน คนน้อย พาเอิ้น แล้วเอิ้นป้าป้านำกันเบิด กลับสระสระบุรีแล้วสาวพวง ไทยสระบุรีลูก น้องสาวคนเล็กอาศัยอยู่สระบุรี
คนน้ำมันน่ะ
น้ำใส่ คนน้ำอืมคนน้ำ
อืม
เอาแบบอุจุหรือว่าเอาแบบ เต็มที่
นี่ล่ะ
อุจุก็พอติ
แม่น
อืม นี่ได้ละได้ป่นละนี่คือป่นต้องปรุงอีกบ่ป้า
ปรุงอีกใส่ดอกผักขี้เหล็กพู้นแหล้ว
โอ้ปรุงตอนตอนเราสุป
ใส่ดอกผักขี้เหล็กพู้น อืม
โอโอเค ตำดอกขี้เหล็กปะเนี่ย
อืม
ต้มจนโอ้ย
เอาเละบ่
ต้มจนเปื่อยพุ่นแล้วเอาเละแล้วมันจั่งกินง่าย
อืม
อืม ต้มจนเปื่อยจั่งเนาะ
อ่า
เจ้าบ่ชิมติอ๋อสิเราสิปรุงตอนนี้อันนี้เอาป่นใส่บัดเนี่ย
ใส่นี่ อืม ต้มใส่ อืม เอาไว้ถ้าจ้ำบ่
เอาไว้
ใส่หมด
นิดหน่อย
อันนี้เอา เอาใส่
ผงนัว
ใส่แนวผ้าแซ่บบ่เนี่ย
<laughs>
นี่แหละแนวผ้าแซ่บพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้อยู่นาก็แล่นเข้าบ้าน แล่นหายังตึกน้ำห่าง
อันนี้เอาหั่นใบขิงไผ่ใส่
อืม ขาดบ่ได้
ของแซ่บ
อืมอยู่นาบ่เอาไปก็ผิดกันดิ ผัวกับเมีย ย้อนอันเดียวนี่ก็มีดิ
ป้าตุกเป็นผู้
มันเป็น
ป้าตุกเป็นผู้เบิ่งไร่เบิ่งนาจ้ะ
มันเป็นผู้
มีงัวพร้อม <laughs> ผิดผิดกันญ้อนบ่ได้กินผงชูรสพะนะเลาว่าผัวก็ฮ้ายเมียให้แล่นเข้าบ้านมาซื้อ
แล่นเข้าบ้าน
<laughs> คันบ่มีผงชูรส อืมทางอื่นเป็นบ่น้อเนาะ ทางอื่นเป็นคือเรือนนี้บ่เนาะ
อืมเป็นยาเสพติดแล้วเนาะ ขาดบ่ได้
ใส่ปลาร้าอีกบ่ป้า
ต้องมาชิมก่อน
เพราะว่าน้ำปลาร้ามันอยู่ในตอนต้มปลาทูแล้วเนาะ
อืม อืม
ชิม
ชิมก่อน อย่าเอามาใส่ปากข่อยหลายข่อยอยากอาย
อืม
ใส่น้ำปลาแดกบ่ เอาน้ำปลาแดกอีกก่อน
น้ำปลาแดกอีกเอาน้ำปลาใส่น้ำปลามันจั่งนัว หยอดน้อยหนึ่ง
เค็ม
น้ำปลาแดกเติมน้อยหนึ่ง น้ำปลา นิดนึง
พอ
อืม หยอดต่อ
อืม หน่อยละขิงหน่อยละ
อืมเอาอีกบ่สิไปเก็บให้
ไปเอามาจังจัก
ไปเก็บใบขิงกัน ใบขิงบ่พอเด็ดอีกจักหน่อยกัน เด็ดใบขิงก่อน อื้อหืออ่อนดอกกุหลาบ ใบขิงขาด ยายว่าจะใส่หลายเด้อมันเผ็ดปะนะใบขิงว่า ไผก่อนแม่ โอ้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  โอ้น้ำกุหลาบเกี้ยว อืม เอาไปใส่อีก เอา หั่นใส่
ใส่ไหม
ใส่
อืม
หั่นเพิ่มบ่พอ
อืม
นัวแล้วนั่นบ่
เอาล่ะ ได้ทีละ
อืม อีแม่ว่าจะใส่หลายเด้อมันสิหืนปะนะ
หยุดซะนะ
ยันหืน <laughs> หยุดใส่เบิดรสซ้ำนั่นน่ะ
อืม
เออ
อืม
สาเหลียซ้ำนั่นแค่นั้นแหละอีแม่เราไปกินน้ำเฮาดอก
อืม
อืมก็แซ่บแต่ปะ
หาผ้าเพียง
หาผ้ามามัดหัวไว้
อืม
พี่น้องเคยกินบ่น้อซุปดอกผักขี้เหล็กนี่
อืม
ทางอื่น
อืม
ทุกคนเคยกินบ่น้อ อืมใส่ถ้วยป่นเก่าเฮานี่ล่ะ
อืม
ถ้วยเอาเมิดๆเนี่ยเสียดาย อยู่ขอบโคก
อืม
ของมีค่า
หากินยากเด้
หากินหากินยาก ยามนี้ยามดอกผักขี้เหล็กพี่เนาะ
อืม
แต่เก่ายายตานี่คันบ่ทันได้ไปนอร์เวย์นี่สิแบกไม้สาวอ้อมหนองโลด หาเด็ดดอกอันหาอันสอยเอาดอกผักขี้เหล็กมาซุปจั่งซี้ล่ะตะกี้ เสาร์อาทิตย์ มาบ้าน ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์มาบ้าน <coughs> แบกไม้สาวอ้อมคูหนองคูหนองมันมีต้น ผักขี้เหล็กหลายเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หาผักเขาบัดเนี่ย อันนี้ผัดอิหยังน่ะป้าผัดอิหยังน่ะ
เอา
ผัด
กะเพรา
ผัดกะเพราอันนี้ให้หลานน้อยไปโรงเรียนป่น ปาดอ่อมน้องงัวคนพิเศษอีแม่เราสิบ่เผ็ดเตะ
บ่เผ็ดดอก
ไข่สาปาดไข่อุลูอีหลีเตะ ตาแซ่บแตะอันนี้ซุปอันนี้เฮาซุปดอกผักขี้เหล็ก กินกินกิน คุณยาย เอาพักใกล้ๆอันนี้เอา
อืม อืม
อืม
เอาซ่อนมาได้ไหม
เอาซ่อนนี่ซ่อนเอา
อืมอืม
เออนั่น นั่น อีแม่สิได้กินสองคาบบ่เกื้อ มึงสิตักให้
มันก็กิน
เอาไว้ข้างๆสั้นสั้นมาไว้ครึ่ง
คือบางสันสิบีกินเตะ ใส่เครื่องตัวมันจังนัว
เอากิน
อืมไข่สาน่ากินมากเลย
มากิน
กล้องเข้ามา
อืม
อืม
มากินเองดอก
อืม กินยาก
น้ำมัน
นี่ไข่สาแบ่งเอา อืมเอากินเองสนะอันนี้กินเอง
ไปทำหาพระล็อกดิ
ผักหลอกหลีบ เอาไปหยัง
ไปจ้างมันเนี่ยเขียนพันดอกยา มึงพันเป็นเนาะ
สั่งหมู่หนึ่งแล้ว
หึ
เนี่ยไป
พันเองเด้อ
สั่งทงเฮ็ดแล้วชุดละยี่สิบพอครบเสร็จแล้ว
เฮ็ดหยังป้าสร้างเฮ็ดหยัง
เอาฉาก
มันบ่แม่นพันไว้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วสั่งป้าสุกแล้ว
โอ้บุญครับ ต้องใส่
สั่งป้าสุกไปไปทงแล้ว
เจ๊
สั่งเพิ่นแล้ว
เออต้องใส่เสียงคุยแหน่จักหน่อยเพราะว่าหูบ่ดี
เออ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 
ยี่สิบบาทพอ
เพราะว่าแพ้ยา
เออเออ
มันเห็นบ่ได้
อืม
เอาวางไว้ไอ้ตา โตที่บ่ได้
ติดตุ
ไม่
กินนี่เจ้าภาพอยู่หั่น
มึงสั่งตอกยา
ไม่ไม่เดี๋ยว
น่ะพันเสร็จถงมันจังสำบาย
มีแล้วสั่งเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดขาย สั่งเพิ่นแล้ว
เจ๊ โอ
อืม้
เมียสั่งทง
เฮ็ดใส่บุญข้าวสาก
เอาไปถ่าข่อยชุดหนึ่งเด้อข่อยบอกเพิ่นแล้ว
อืมอืมอืม
เข้าปาก
อืม
มันพันขาย
อืม
อืม
บุญข้าวสากมื้อใดก่อน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอืมสิได้เห็นประเพณีบุญข้าวสากแล้วบ่เห็นหลายปีละ
มันยังอาจจะหมูที่
ผัดกะเพรา
อืม
ผัดกะเพรา บ่เผ็ดดอกเอาหั่นอันนี้ใส่ซื้อ
ไป
ตอนพระเชยเดี๋ยว
ตักเอา เอาหมูหรือเอาผักเอาผัก อืม อืม
เฮ้ย
กินค่ะกินกินกิน
บักเขียบน้ำในเขียน กองโจกโกอยู่
<laughs> ย้ำบักเกียบนะ
ข้าวต้มจริงเพิ่นบอกเอา ลูกไผ่เพิ่นเอามาให้
ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดคำเขาเป็นตองหลองพร้อมเด้อ
อืม
เนี่ย
มันหลาย มันจังจุหลายๆลงลง
อืม อืม แซ่บ อีแม่เอาไข่สาอีกบ่มันกินกับผัดกะเพรา
หึ
เอาไข่สาอีกบ่สิตักให้
ไผ
เอาอีกบ่ไข่สานะ
อืม
ถ้าเรากินบ่หมดใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าอุ่นให้เรากินเนี่ย อืม คุณน่ะ
ซุปน้ำมันให้ซุปดอกผักขี้เหล็กแล้วน่ะ
ดอกผักขี้เหล็ก
ก็แม่น่ะแม่คือเป็นอย่างนั้นท่านมุนมุนท่านดอก
ซุปหน่อไม้ยังกินมื้อแลง ของแซ่บ
อืม
เขาจะสิสุดกินดิ
กินแต่อาหารบ้านเฮาอย่างเดียวเลย ผัดกะพงกะเพรานี่บ่ต้องถามหาเฮ็ดกินประจำ ของหายากจังน่ะ
นี่กลุ่มติ
อืม พุ่นน่ะคำใหญ่ๆ
อืม
ขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาด้วยจ้า ขอพี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ